พี่ไม่ตกใจผีเลยพี่ตกใจเนี่ย
หนูเป็นเหยื่อของสงคราม
เอา
ฉันมีกระพวน
ไหนก็
กระพวน
พี่จัดเดี๋ยวขอยืมหน่อย
ไม่ได้
มันเกาะขาพี่ไม่หยุด
พี่ยศไม่
กำพวนกำเยอะ อีผี เอากระพวนมายืมแป๊บหนึ่งกางเกงจะหลุดไอ้ยักษ์มึงมาทำกับเขาได้ยังไง ไอ้ยักษ์ มึง มากเลยมึงมาทำกับเขาได้ยังไงแล้วเขามาทำกับกูต่อเนี่ยเข้าไปเลย เข้าไปเลย
ธี่หยดสาม หนึ่งตุลาคมนี้ ทุกโรงภาพยนตร์
ต้องไปเดินไป
ค่ะ
หลอกเลย
ไม่เอา
ธี่หยดสาม เป็นเรื่องราวความหลอนครั้งใหม่ที่จะพาคุณผู้ชม ไปพบกับเรื่องราวของครอบครัวตัวยอ ภาพไปไม่ต้องขึ้นนะ ภาพประกอบเดี๋ยวปิว หลังจากผ่านเหตุการณ์เลวร้ายมา หลังจากผ่านเหตุการณ์เลวร้ายมาได้ น้องอย่าดึงมันเห็นความมันเห็นว่าอ้วน
ไม่ไม่กลัว
มันเห็นว่าอ้วน หลังจากผ่านเหตุการณ์เลวร้ายมาได้ก็กลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติสุขอีกครั้งหนึ่ง ทำให้พี่ยักษ์ณเดชน์
อืม
เริ่มนึกถึงการกลับไปทำในสิ่งที่ตัวเองรัก
ก็คือไปเป็นทหาร
น้องอย่าดึงเห็นไหม กำลังพูดเรื่องทหารอ้วนอยู่ เริ่มนึกถึงการกลับ ตีเลย เริ่มนึกถึงการทำไปสิ่งที่ตัวเองรักคือการเป็นทหาร แต่แล้วเรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อยี่ ยี่ ยี่
สวัสดีค่ะ
เห็นตั้งแต่ตัวเล็กเลย
ใช่ค่ะ
เอายังกลัวผีอยู่ไหมยี่
กลัวมากๆค่ะยังกลัวอยู่
เสียชื่อมากเลยธี่หยดสามแล้วนะ
เอา
อืม
น้องสาวคนเล็กของบ้านที่โดนจับตัวไปโดยพวกผีที่พี่ยักษ์ไม่เคยเจอมาก่อน
อืม
ครั้งนี้พี่ยักษ์กับจ่าประพันธ์
แล้วก็ยศกับยอด
ยอด
ครับผม
ยอด
ครับผม
นั่น
ก็เลยต้องออกตามหาเอาน้องยี่กลับมา
เสียงนี่ผมพยายามจะทำแบบพี่ยักษ์นะ
พี่ยอด ฉันมีกระพวนนะ ฉันจะสั่งกระพวนเธอต้องไป ตกใจ
ไม่พี่ไม่ พี่ไม่ตกใจผีเลยพี่ตกใจเนี่ย
เป็นเหยื่อของสงคราม
เอา
ฉันมีกระพวน
ไหนก็พี่จัดเดี๋ยวขอยืมหน่อย
ไม่ได้
มันเกาะขาพี่ไม่หยุด
พี่ยศไม่เป็นเหยื่อของ
กำพวนกำเยอะ อีผี เอากระพวนมายืมแป๊บหนึ่งกางเกงจะหลุด ฮะน้องไปไหนยืมกระพวนก่อน
ไม่ไหวแล้ว
มองไม่เห็น ฝากดูแล ฝากดูแลด้วยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ยุทธหนูคิดถึงพี่มากเลย
อยู่บ้านคนเดียวนะ ไม่เดี๋ยวมันติดไม่กล้ามองเดี๋ยวมันติด น้องนึกใช่ไหม อ่าอยู่บ้านคนเดียว เดี๋ยวมันติดตา เอ่อดูตัวเองยัง
ดูไปนิดนึงค่ะพี่
เป็นไงมั่ง
ก็ ก็ สวยดีค่ะพี่หนูอยู่นี่ค่ะ
ไม่ไม่หมายถึงดูตัวเองแล้วตกใจบ้างไหมตกใจตัวเองไหม
นี่นิดนึง
อ่าเราจะต้องแต่งตัวสวยไปดูใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่
อ่าดูตัวเองแล้วตกใจบ้างไหม
นิดหน่อย
เหรอ เออรู้สึกว่าตัวเองเล่นดีไหม
ก็โอเคนะพี่หนูว่ามันก็มันก็เป็นอะไรที่มันใหม่ๆมันได้พูดถึงปมของหนูอะพี่นึกออกไหม หนูว่าเป็นเหยื่อ หนูว่าเป็นเหยื่อพี่แต่ว่าสังคมมันบอกว่าเราอะเป็นเป็นเป็นตัวร้าย
เหรอ
ใช่หนูว่าเป็นเหยื่อ เรื่องหนูสร้างจากเรื่องจริงพี่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้
มันสร้างจากเรื่องจริง
เรื่องจริงมันเป็นยังไง
มันมีเหยื่อมันมีคนถูกฆ่าตายในสงครามพี่ หนูคือหนึ่งในนั้น
ตายคนโลก เออแล้วห้าหกคนทั้งบนนั้นไม่คิดจะช่วยกันใช่ไหม ไม่ไม่มันติดตา เอามอนิเตอร์ก็ไม่ดูนะเนี่ยมองแต่กระดาษ เอามันติดตา อ่าช่วงนี้มันก่อสร้างที่บ้านน่ะ เออ
ไปความในใจ
ออมไม่ใช่เหรอพยายามนึกถึงออมตอนที่ไม่ได้แต่งหน้านะพี่จำออมได้ออมสวยมากเลย
ใช่
เอ่อเอาภาพออมตอนที่ไม่ได้แต่งมาดูดิ เออเดี๋ยวมันติดตาออมเอ้ย นี่ไงเห็นไหม พี่ดูข้างเดียว
พี่หันมาดูหนู
ไม่ดูทำไมเพื่ออะไร
นี่
ทำไมต้องเอาชีวิตตัวเองไปเห็นภาพอะไรอย่างเงี้ย
จะได้ดูว่าเมคอัพเขาแต่งดีมาก
ไม่เนี่ยดูออมสวยเลยเห็นไหม
แล้วก็สวยไงพี่ ดูหนูก่อน หนูเกลียดทหาร หนูเกลียดทหาร
อันนี้เพราะว่ามี
ในเรื่องในเรื่องในหนัง
ในเรื่องในเรื่อง
ในหนังเพราะว่าไอ้ยักษ์อะไอ้ยักษ์มันเป็นอะไรมันเป็นทหารไง
ในหนัง
ทหาร ยักษ์มันทหาร
ไอ้ ยักษ์
เป็นทหาร
ไอ้ยักษ์มึงมาทำกับเขาได้ยังไง
ไอ้ยักษ์ ใช่ไหมพี่ ไอ้ยักษ์มันเป็นทหาร
ไอ้ยักษ์ มึง มากเลยมึงมาทำกับเขาได้ยังไง
ใช่ ใช่
แล้วเขามาทำกับกูต่อเนี่ย
ใช่มันมาทำหนูก่อนอีพวกทหารนะมันมาทำหนูก่อน
เออ
ตั้งหลายร้อยปีที่แล้วแล้วนี่อะไร
เพราะ อ่าเขามีความฝังใจเขามีความฝังใจ
อีพวกเนี้ยมันก็ลูกหลานทหารทั้งนั้นแหละแล้วเนี่ยเนี่ยอีจ่านี่มันก็ทหาร
อ่า
ทหาร
ใจเย็นพอ
ในเรื่องในเรื่อง
หยุดหยุดหยุดสงบอ่าตอนนี้เราต้องคิดถึงอ่าถึงจะเป็นผีควรจะติดตามสถานการณ์บ้านเมืองบ้างตอนนี้เขาอ่าเสียสละในการปกป้องแผ่นดินไทย
จริงใช่ไหม
จริง
ไม่มีสงครามแล้วใช่ไหม
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้แต่
หนูเกลียดสงคราม
เออเกียรติสงครามโอเคอ่าเขาดูทุกภาคไปหาเขาสักนิดหนึ่ง
โอ้ยลูกอยาก
ไม่ไม่เอา
ไปเดินไป
จับมือ
ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะจับมือจับมือจับมือ
วิ่งไป วิ่งไปเลยไปรวบตัวถ้าเธอรวบตัวได้เดี๋ยวพี่จะไปนั่งดูคู่กับเธอเลย
ไม่ได้ อย่าลวกไม่ได้ ไม่เอามีกระพวน
อ่ะกระพวนแค่ในหนังเรื่องจริงมันไม่มีใครกลัวใครหรอก
กลัวไหม กลัวจริงไหมคะ กระพวนกลัวป่ะ
จับจับนิดเดียว อ่า
เข้าไปเลย เข้าไปเลย
พี่โยอย่าทำอย่างนั้น อย่าทำน้องไบรท์ค่ะ
ก็ฝากธี่หยดสามด้วยนะคะวันนี้แล้วค่ะในโรงภาพยนตร์
นี่นี่นี่
อย่าลืมไปดู ไอแม็กซ์ นะคะ บอกเลยว่าทั้งเสียงทั้งภาพคือดีหมดค่ะ แล้วก็ถ้าใครอยากรู้นะคะว่า ต้นกำเนิดของผีชุดดำเป็นยังไงนะคะก็
เห็นไหมเขาไม่กลัวนะเห็นไหม
<laughs> ไปดูนะคะ Love you Love you
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้มันเสีย concept อ่าเสีย concept เจ้าของหนังเขาไปอยู่ตรงนี้
ขอโทษค่ะ
งั้นพี่มา love you กับหนูก็ได้มา love you ธี่หยดสาม หนึ่งตุลาคมนี้ ทุกโรงภาพยนตร์ <laughs> ดูของจริงด้วยนะคะไม่ใช่เอามือถือเข้าไปกดอัดคลิปมันผิดกฎหมาย คนทำหนังเขาเหนื่อยไปดู ไอแม็กเจอกัน